จะอยู่กับพี่ดาวหรือเปล่ามา ไม่อยู่ครับ ภารกิจนี้ต้องตามหาลูกชายให้เจอนะครับ แวะทักทายภูผาอีก
พูดพูดพูดลูกยูลูกยูใช่
ถึงพี่ชัย พี่ชัยอยู่หรือเปล่าจะอยู่กับพี่ชัยหรือเปล่า เอ้ย เฮ้ยเจอแล้วครับโอ้ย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  น้ำแตงนั่นน้ำแตงไม่ใช่ลูกตัวเอง หลงทางครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ กับอยู่กับเราช่วงบ่ายๆนะครับผมบ่ายแก่ๆนะครับก่อน จะค่ำนะครับ อันนี้นะครับ แม่ขันยืนคิดถึงลูกนะดู ผูกไว้คนละที่นะครับ ผูกไว้คนละที่ ก็ คืนนี้นะครับคงไม่ได้นอนที่นี่นะครับเพราะว่าที่หลับที่นอนอยู่ข้างทางนี่คงไม่หลับไม่นอนแน่นอน คนก็จะเดินผ่านไปผ่านมาคนเดินพลุกพล่านรถ ก็มีนะครับ วันนี้เราก็เลย วันไลน์ก็จะเอาแม่ขันเนี่ยไปหาลูกชายนะครับอยู่คนละฝั่งกันนะครับผมไปนอนที่นู่นนะครับตอนกลางคืนนะครับ ได้ยินเสียงร้องทั้งวันเลยนะครับวันนี้ แม่ขันคิดถึงลูกนะครับเพราะว่าอยู่คนละที่นะครับลูกย้ายไปก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าลูกชาย อยู่ติดทางเกินไปนะครับ กลัวมีอันตรายนะครับ เอาละ แก้โซโซฟาดใส่ข้อให้พอเนี่ย เดี๋ยวให้ ควานอาร์ตนะครับ พังแม่แก้วนะควานของพังแม่แก้วนะครับ ถอดโซ่ให้นะ
เอาถอยมา
ควานลายจะ ให้ เขาเดินตามให้ไปหาลูกชายของเขานะครับ
ถอย
ครับอยากจะไปแล้วนะครับเห็นควานอาร์ตมาแก้โซ่นะครับ ก็จะเดินไปแล้วนะครับ ดูครับ
เฮ้ยโยนเลยตังกูน้ำ
ไปเลยครับ ไปเลย นี่ก็มี รถไถนามาด้วยนะ ให้ควานอาร์ต เอาโซ่ขึ้นให้นะแล้วก็แก้ให้ เราไม่เลือกควานนะครับ แม่ขันไม่เคยเลือกควานนะครับใครจับก็ได้ นิสัยดีมากนะครับ ดูนางนิ่งมากนะครับ ดีใจสงสัยจะดีใจว่าจะได้ไปหาลูกชายนะ <laughs> ปล่อยเลยล่ะ ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยไปเลย เอาละ เอาสำนันก็ได้ ดูครับ
แม่หามองน้อย
อืม อี ดูนะอ่ะอ่ะมาเจอเพื่อนแล้ว พี่ดาว จะอยู่กับพี่ดาวหรือเปล่ามา ไม่อยู่ครับ ภารกิจนี้ต้องตามหาลูกชายให้เจอนะครับ พังแม่แก้ว เป็นยังไงบ้าง จะอยู่กับแม่แก้วหรือเปล่า เช็คกลิ่นก่อน ไม่อยู่ เอาไม่อยู่แล้วจะไปไหนอีก เอ้ยเอ้ย แวะทักทายภูผาอีก
คุณอาคุณอาคุณอาลูกญี่ปุ่นลูกญี่ปุ่นใช่
ไม่อยู่ครับ ไปอีก ตามหาแม่ขันกัน ไม่มี <laughs> รู้ว่าลูกชายไม่ได้ขึ้นรถนะ ทั้งฟุ้ย เอาเอาจะไปไหน ไม่ยอมนะครับไม่ยอมกินน้ำด้วย ไม่ยอมกินน้ำด้วย นะครับไม่ยอมกินน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าห่วง ห่วงลูกมากคิดถึงลูกมากนะครับ ก็เลยไม่กินน้ำเลยนะฮะ น้ำก็ไม่กิน โอ้โหลื่น ได้กลิ่นลูกชายแล้วรีบเดินเลยนะครับเนี่ย ได้กลิ่นลูกชายแล้วรีบเดินเลย เอา มาถึงพี่ชัย พี่ชัยอยู่หรือเปล่าจะอยู่กับพี่ชัยหรือเปล่า เอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่อยู่อีกครับ ไอ้ เจ้าอ้วนไม่ชวนอยู่ไม่ชวนคุยเลย นี่ควานหลายไม่ได้บอกนะว่า ลูกพายอยู่ไหนนะครับ เขาตามหาของเขาเองนะฮะนี่ ปล่อยให้ตามหาเองเลยนะครับ จะไปตรงไหน เช็คกลิ่นดูอ้าว จะหลงทางหรือเปล่าอืม ยังไปได้ครับอ้าว ยัง ไหน ดูครับ ไม่ได้กลิ่นครับฝั่งนู้นไม่ได้กลิ่นครับผม เพราะว่าลูกพายไม่ได้เดินฝั่งนู้นนะครับ แต่รู้นะครับ เช็คกลิ่นลูกแล้วรู้เลยว่าอยู่ตรงไหนแน่ นี่ฮะ โอ้โหทางดีๆไม่ยอมเดินด้วย <laughs> โอ้โห เอาเอาได้กลิ่นครับได้กลิ่นครับได้กลิ่นลูกชายแล้ว ยึกยักยึกยักอ้าว โอ้โหได้กลิ่นแล้วนะครับ ดูไม่คันได้กลิ่นแล้วได้กลิ่นลูกชายแล้วนะ ได้กลิ่นลูกชาย อ้าวทำไมอ่ะ เป็นอะไร เป็นอะไรแม่คัน เป็นอะไรครับ ได้กลิ่นลูกชายแล้วนะครับดูครับ ร้องเรียกหาลูกชายแล้วนะ ลูกชายฉันต้องมาตรงนี้แน่นอน ส่งเสียงหน่อยลูกอยู่ไหน ไหนลูกฉันอยู่ไหนเนาะ <laughs> ก็คงจะถามหาลูกเรียกหาลูกนะ มงคลน้อยอยู่ไหนลูก เจ้ามงคลน้อยนี่ก็ไม่ยอม ปริปากเลยสักคำ <laughs> เฮ้ยเจอแล้วครับโอ้ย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  <laughs> น้ำแตงนั่นน้ำแตงไม่ใช่ลูกตัวเอง <laughs> หลงทางครับ <laughs> ไม่ขันโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นลูกเอ้ย โอ้ย ดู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 แม่ขันครับ โอ้โหคิดถึงลูกมากๆหลง <laughs> โอ้โหเคยมีไหมนี่ หลงลูกตัวเองไม่เคยมีนะฮะ <laughs> วันนี้นะคิดถึงลูกมากเลยหลงทางเลย โอ้โหได้ได้ได้ยินเสียงลูก ร้องลั่น โอ้โห คิดถึงลูกมาก โอ้โห อือหือ ดูครับ ความรักความห่วงใยความคิดถึงของแม่ขันนะครับ ครึ่งวันนะครับผมไม่ได้อยู่ด้วยกันครึ่งวัน คิดถึงลูกมากๆหลงเสียงเลย พายน้ำแตงโอ้โห แทบวิ่งหนีนะครับนึกว่ากลัวแม่ขันจะไปทำร้ายนะ <laughs> รีบวิ่งหนีเลย โอ้ยแม่ขันเอ้ย นี่ฮะ เหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิม ผิดแค่เวลานะครับ แม่ขันกับลูกฮะ ตอนที่ตกมันก็ ลูกชายทำนิสัยไม่ค่อยดีแม่ขันก็เตะนิดนึงนะฮะ มีงอนลูกชายด้วยนะฮะ น่าจะบอกลูกชายว่านี่ทำแบบนี้ไม่ดีนะลูก พอ นิสัยเดิมกลับมาพอรู้จักนะครับ พอเขา ทำเหมือนเดิม ก็แม่ขันก็รัก แล้วก็ห่วงใยเหมือนเดิมนะครับดูครับ รอชมในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับทุกๆท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับรอชมในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาแม่ๆไปก่อน สวัสดีครับผม